นี้ พร้อมกันเลย มาแล้วมันทุกไม้จริงๆ เหยื่อน้องบัส สายขาวครับสายขาวเนี่ย ปล่อยให้นั่งตรงก้างแล้วก็ ถูเหยื่อ มันลงไป ประมาณเกือบสองโลเนาะ สองโลกว่า กับเหยื่อ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมศักดา channel ครับ วันนี้ กลับจากงานครับเพิ่งกลับจากชลบุรีนะครับ วันนี้ วันอังคารที่ หนึ่งนะครับ วันนี้วัน วันแห่งโชคลาภนะครับท่านที่ เสี่ยงดวงก็ขอให้ มันหมานนะครับ วันนี้ก็ขากลับนะครับว่าจะแวะหมายสักหน่อยครับวันนี้นะ เพราะว่า หลายวันแล้วนะครับ หลายวันแล้วไม่ได้ออกหมายนะครับตั้งแต่ วันศุกร์แล้วนะครับ ก็วันนี้คิดถึงหมายแล้วนะครับ ก็จะไป ที่ คลองส่งน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ คลองด่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะหมายสัก สามสี่ชั่วโมงวันนี้ขอสี่ชั่วโมงนะครับที่คลองส่งน้ำตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงอ๋อสามชั่วโมงครับมันจะได้ประมาณสามชั่วโมงเพราะว่าสิบเอ็ดเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองก็กลับได้นะครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องกลับครับ วันนี้ก็จะ ไป test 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 เหยื่อหลานครับเหยื่อหลานเหยื่อน้องบาสนะครับเหยื่อเอ่อเรียกว่าเหยื่อมันทุกไม้นะครับ เอ่อนานาท่านใดนะครับเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้า ถ้าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลง ทำคลิปให้ดูนะครับถ้า ถ้ามันโอเค ถ้าเห็นว่า ปลากินได้ตัวนะครับเดี๋ยวจะ ให้นานาติดต่อ สั่งได้นะครับก็ราคาไม่แพงครับเป็นเหยื่อน้องใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดตัวนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามา เดินทางกันต่อนะครับ ครับ เราเดินทางตอนนี้ เลย เลยคลองด่านมาแล้วนะครับเราจะอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะถึงคลองส่งน้ำนะครับเราจะ ไปลงกัน วันนี้ก็ ใช้เบ็ดสองคันเหมือนเดิมครับผมใช้เบ็ดไม่เยอะครับผม ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า คนที่ชอบในกีฬาตกปลานะครับ ได้ปลาหรือบ่ได้บ่เป็นเรื่องสำคัญครับเรื่องสำคัญคือคือได้ตกนะครับเนาะสำหรับคนชอบเนาะนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับ พี่น้องที่มักในกีฬาตกปลานะครับแล้วก็ชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตามกันนะครับว่า ผมมื้อนี้สิได้โตบ่นะครับ แรงบันดาลใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผมก็ได้ศึกษาข้อมูลได้เบิ่ง รุ่นพี่ผู้คนประสบความสำเร็จในการเฮ็ด YouTube นะครับก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้ ศักดา channel นำแน่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงคลองส่งน้ำแล้วนะครับตรงหน้าเครื่องสูบนะครับ
ได้ยินได้ยินไหมลูก
อันนี้ลงเบ็ดไปแล้ว
พ่อเติมเข้า
สองคัน
wallet ให้นะ
นะครับ สองคันตอนนี้ก็ ว่างครับวันนี้ไม่มี
เบอร์เบอร์เบอร์
พี่น้องเรามาเท่าไหร่นะครับ ก็มี นาๆนะครับที่มานั่งข้างๆตรงนี้นะครับ
เก้าสองเก้า หกสองเก้าสองห้าเก้า
มีอยู่
สองพันสามลูก
สามคนนะครับก็ มาลงแล้ว ที่มาก่อนหน้าผมแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วหนูมีค่าไอ้นี้ป่ะลูก มีค่าค่านั่นเปล่า
อ่ะ โอเคเพิ่งลงยังไม่มีตัว
อ่าแล้วพ่อโอนไปสองพันสามสิบบาทแล้ว
นะครับมีตัวแล้วใช่ไหมมีตัวยังครับ
เดี๋ยวครับ
มีแล้วเนาะ
มีตัว
อ่าโอเคโอเค นะครับเดี๋ยวจะมาตามวันนี้ใช้เหยื่อ เหยื่อน้องบัสนะครับที่จะมาลองดูนะครับเดี๋ยวจะ ดูว่าเราจะมีตัวไหม นะครับที่หน้าเครื่องสูบนะครับคลองส่งน้ำนะครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วลูก
เดี๋ยวเรามาตามกันดูครับ อ่ะสวัสดีนะนะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ
ชื่อโจ้ครับ
ชื่อโจ้เนาะบัสรู้จักดีเนาะ
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวจะได้ทักทายกันก็ นะครับ พบกับผมนะครับทางช่องศักดา channel นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้นานาดูนะครับว่าวันนี้จะมีตัวไหมนะครับโดยใช้เหยื่อ ใช้เหยื่อน้องบัสนะครับ โจอะไรนะครับโจ
โจโจเฉยๆค่ะ
<laughs> โจเฉยๆเนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาตามกันดูนะครับจะมีตัวไหมวันนี้
ต้องมีฉายาตาม
อย่างนี้นะครับ
โจต้องมีโจ
อ่า ผมก็มีเหยื่อนะครับ นี่คือ เหยื่อน้องบัสที่ให้มานะครับก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะมีตัวไหม เพิ่งตีลงไปครับได้สักพักหนึ่งนะครับตรงนี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ตัวแล้วก็ได้อัดคลิป <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว
เหยื่อไอ้บัสเอาเรื่องไอ้บัส
มาแล้ว เหยื่อบัสมาแล้วครับอ่า เขาเรียกว่ามันทุกไม้ใช่ไหม
มันทุกไม้
มันทุกไม้ เดี๋ยวเจ้าของเขาก็มา
ลงเป็นกินลงเป็นกินบ้าน
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
อ่ะสองคันเลยครับ นี้ แล้วก็ตัวนี้ อ่ะ พร้อมกันเลย มาแล้วมันทุกไม้จริงๆ เหยื่อน้องบัสนะครับ ตามที่ได้ทำให้ดู
นั่งมองเขาเล่นปลา
นี่แหละเนี่ยเท่านี้กำลังสวย
นี่ไซส์กำลังงาม
เนี่ยพี่โจไม่เอาเหรอไซส์เนี่ย
เอาสิมามาเอาไปลองตีดูดิเนี่ย
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เอามาให้ครับนะ
นะ
มันมาแล้วไม่เหรอ
มาแล้วมันไปไหนก็ไม่รู้ มัน
เอาไปถึงสักคันหนึ่ง
มันกวนตีนเฉยๆไอ้บาสเนี่ย เนี่ยคันนี้เลย
ไม่แต่เนี่ยเอาเหยื่อน้าแกเนี่ย
อ๋อก็ไปขอเขามาปั้นนึงอ่ะขอเขามา
เอาเลยเอาเลย
กัน
เนี่ย
หรือจะเอานี่ไปได้เอานี่ไปเลยเอานี่ไปเทเอา
เออนั่งตีข้างหน้าเลยนะ
อืมตีเลย อยู่น้ำกันนี่แหละ
อืมอ้าวคนใจบ่อีสาน
คนอุบล
อ๋อ กาฬสินธุ์นี่นะ
นะสอนหน่อย
ว่าอยู่อำเภอใด
อยู่อำเภอเมืองเลยครับ
ว่า
ครับ
ไปดูเด้กาฬสินธุ์แถวตำบลลำพานจากอยู่ว่ะ
เที่ยวไดโนเสาร์บ่ น้ำลำปาวผมอยู่เนี่ยผมอยู่ใกล้ๆเขื่อนลำปาวนี่
อ่า
ครับ
อันที่ไปนั่นตำบลลำพาน เขากัน <laughs> อยู่ไป โอ้ย นานจัด เหยื่อเข้าไป แล้วก็เน็บ เน็บเข้าไปในเหยื่อ
ไม่หรอกครับ
อ่า
เนี่ยแบบหงายขึ้นนะอย่าไปคว่ำลง
เอาก้นเบ็ดไหม <laughs> เอาเอาก้นเอาตูดเบ็ดน่ะเสียบเข้าไปในเหยื่อ
ตูดเบ็ดเสียบเข้าไป
แบบแบบนี้ป่ะ
ให้ปากมันหงายขึ้นเดี๋ยวให้น้าเขาสอนหน่อย
อ่ะมานี่มามาตีให้ เดี๋ยวตีบอกเด้อ
<laughs>
เวลาเอาเอาเกี่ยวกันมาที่
ครับ
นี่นี่เปิดหน้าลอกออก
อาบัตกินแล้วนะ
ปลากินเบ็ด
อันที่สองอ่ะ
เอาตีตั้งให้ตรงตีเห็นปะโอ้ <laughs> เงี้ยแตกกระจายเลย <laughs> เอาขึ้นเอาไหมแตกออกไปแล้ว
นะปลากินคันเล็กนะ
มันกินตั้งแต่ก่อน นี่เอ้าหลุด นานจัด
ยกปลายเบ็ดขึ้น จับอย่างนั้นมันไม่ถนัดหรอกหนูหนูต้องไปจับอันเล็กข้างบน เวลาหมุนเบ็ดอะ
ว่างๆพาไปบ่อนี้ดีกว่า
ไม่
จับอันแดงเล็กข้างบนน่ะ
ปั้นไหม
โจ พาไปบ่อนี้ดีกว่า
ปั้นไหมปั้นไหม
ไอ้อะไรนะ
อืมกินอีกแล้วนี่เห็นไหมเฟิบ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 
ก่อนเข้าสนามบิน
เฟิบ
อย่างเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ดิ
อ่าดึงไปดึงไปดึงไป
ต้องปั้นแน่นๆป่ะครับ
ไม่รู้
เอาละงานนี้ หนักเลย
มอเตอร์เวย์เนี่ยเหรอ
เออ พาไปเล่นบ่อนี้ก่อนแล้วชินไงก็ชิน
มามามา
ให้มันชินกับลอกกับคันก่อนไง เพราะถ้าไม่ชินมันตกจะตาย
หนามันเลยเนาะ เลือดเดินดิ้นดู
มาแล้วครับ มันทุกไม้อย่างเขาว่าแหละ โอ้ยหลุดหลุด อันนี้แปลงแล้วนะ
ตั้งไหน
ตัง
นี่ครับชุดตะกร้อจิ๋ว เหยื่อไม่ต้องใช้เยอะ
ไกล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 ไปไกลไป ต้องประมาณ เข้ามาหน่อย ยัดเข้าไปใกล้
ลุ้นกันต่อครับ ลืมเปิด มาแล้ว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  โอ้วันนี้ถ้าปลาไซส์โตนะ สนุก
ไหนเดียว
นี่ครับ มันทุกไม้
ไม่มันเลย
แต่ต้องแปลง
ตรงนี้ไม่มันเลย
ถ้าไม่แปลงก็เปรี้ยว มันอยู่ที่เบ็ดด้วยนะเบ็ดถ้าเบ็ด หนักๆงั้นนะมัน กินก็ถือว่าฟุกอ่ะถือว่า เม็ดโฟมมันลอยไม่ได้มันหนักตัวเบ็ด อ่าหมุนมาเห็นไหมครับเห็นไหมเอ้ตะเพียนเดี๋ยวหล่นน้ำไปเอาขึ้นมา <laughs> ไปไปไป
ขอบคุณครับ
ตะเพียนอ่า
จะหลุด
สายขาวครับสายขาวเนี่ย น้องมานั่งข้างๆแล้วก็ใช้เหยื่อ
โดนลอก
ปั้นลงไป อ่ะ
ขอบคุณครับ
สายขาวสายขาว
โอ้ยบอกพี่บาสเอามาเลยเนี่ยของพี่บาสเนี่ย
<laughs>
เอาค่อยๆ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 
อ่า ไม่ต้องแท็กผมนะ
ไม่เดี๋ยวพี่ส่ง
มาลุ้นกันต่อนะครับว่า
อ่า
เราจะมีแต้มต่อไหม ไปดูกันต่อครับ
โจ้กดให้หน่อย
โดนล่อหลัง
<laughs>
มาแล้วมั้ง
ไหนไหนต้องเอา
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่บาส
ด่าจังเลยเย็ดเป็ด
โยเหยื่อเรามาเดี๋ยวผมไปลอง เดี๋ยวไปลองตรงนั้นอ่ะตรงหน้าไอ้น่ะ
นี่เหรอ นี่
อะไรนะมันปวดลงไงน่ะมันทำไงนะ อันนี้เหรอ
นี่ก็ได้แล้วหลังนี่ก็ได้ดอก
ยังไง
ข้างหลังข้างหลัง แล้ว
มาแล้ว
กดไปข้างบนไม่ใช่ปุ่มข้างหลัง
เนี่ย
กดไป
มันทุกไม้
เอาเดี๋ยวส่งแล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองดูด้วย แหมมี มีคิดความคิดแล้วคราวนี้เอาละเริ่มแล้ว เริ่มมาได้อันแล้ว
บัส บัส
อ่าโชว์เลย ตอนนี้เจ้าของเหยื่อมาแล้วครับนี่นี่มาเลยมาก็เอาเลย อ่าน้องบัสสวัสดีพี่น้องหน่อยเร็ว เห็นไหม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เจ้าของเหยื่อมันทุกไม้ครับที่ใช้อยู่ตอนเนี้ยกำลังปลากำลังกินจัดเลย
บาง
อ่ะ
ไม่ได้วิ่งงานเหรอพี่บัส
ไม่มีครับ
บัสจับพับลงดิ
ไอ้บาสไอ้บาส
เอาลงมา
เป็นดาวเทียมไปเลย
ทำงานดี
อ่าโอเคมันเป็นจานดาวเทียมเลย
ที่หนึ่งวิ่งงานแม่งวันเดียว พนักงานดีเด่นของบริษัท
อ่ะตอนนี้นะครับน้องบาสนะครับหลานผมเองมาแล้วครับตรงนี้นะครับก็ กำลังลงเบ็ด
ฮะ
เดี๋ยวเรามาตามว่าวันนี้เหยื่อมันทุกไม้นะครับที่กำลังลองอยู่ตอนนี้นะครับปลากำลังกินเลยนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
อะไรบาสมาแล้ว
มาอีกแล้ว ใส่ปลาเค็ม ถ้าขยันทำรุ่นนี้กินไม่ต้องทิ้งก้างเลยนะ โอ้ยมันอิ่มอะไรมาวะเนี่ยท้องแน่นเลย แข็งเป๊กเลยท้อง วางมาเลยโอ้โห รอดปากจะโดมาได้ไงเนี่ยเอา เป็นไงมันไหม มันทุกไม้ มันก็มีทุกไซส์นั่นแหละขอให้มีตัวกินเถอะ
ชอบแบบ
ที่ไปนั่ง
พัดแรงมาก
มามามาเมื่อกี้ไซส์ไม่ค่อยโซฟาเท่าไหร่ อันนี้มุดมาเลย
ใหญ่วะ
เสือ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 นี่มันต้องอย่างนี้หน่อยด
อ๋อิ สายแจ๋ว
เผาได้เลยรุ่นนี้ มันอีกแล้ว ถ้าเกี่ยวตรงนี้นะหมดสิทธิ์ ถ้าเกี่ยวใต้คางนี่หมดสิทธิ์
มาตัวปนินมาตัวตะเพียนมาตัวแล้วก็หายไปหนึ่งวัน
นั่งเหงาเลยเหรอ
นั่งเหงา
อ่ามันยังไม่มันยังไปไม่ถึง มันกำลังเดินทาง ที่เดิม ก็ถือว่าผ่านนะครับเหยื่อ เหยื่อน้องใหม่นะครับเหยื่อน้องบาสนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ท่านนานาท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับอยากจะไปลองดูนะครับ สำหรับผมโอเคนะครับผมเทสให้แล้ววันนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับตอนนี้ก็ปลาได้มาประมาณโลกว่าแล้วครับ นะฮะ
มันมี
ถ้าสนใจก็มีเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวจะปักเบอร์ไว้ให้แล้วก็
หลังตาย
โทรติดต่อให้ส่งถึงที่ได้เลย อยู่ เบ็ดมันคมไม่ต้องห่วงหรอกถ้ามันกินถ้าดึงลักษณะนี้อ่ะ ถ้าเกี่ยวใต้คางอะไม่ค่อยรอดอ่ะเรียบร้อยเนี่ยมาคู่เลยเห็นไหม <laughs> ปักทูปักทูอ่าตะเพียนหนึ่งนินหนึ่ง ทีแรกทีแรกตะเพียนกินก่อนนะพอเราไม่วัดมันนานเข้านานเข้าปลานิลเลยมา ดูดต่อ
ไปแล้วมั้ง
บอกอร่อยจังนะให้หนูกินด้วยว่ะ อ่ะเอาละครับนานาวันนี้นะครับผมก็เวลาน้อยนะครับพอดี ก็มาเทสเหยื่อ น้องบาสด้วยนะครับกับกับเหยื่อมันทุกไม้นะครับนี่ฮะ น้องบาสนะครับก็อยู่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่เองอ่าน้องบาสสวัสดี นานาหน่อยครับถ้า สนใจนะครับก็โทรหาได้ส่งได้ตามคลองส่งน้ำ นะครับอ่ะนี่น้องบาสสั่งเลยบอกเลยเบอร์โทรครับ อ่ะบอกนานาไปเลยครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้าแปดเจ็ดเก้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดครับ
อ่าสามารถที่จะส่งตามคลองได้เลย
ได้เลยครับ
นะครับ
วิ่งได้ตลอด
ถ้ามาแล้วก็ ถ้าหาเหยื่อไม่ได้นะครับก็โทรสั่งแล้ววิ่งส่งให้ตามคลองคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับอ่ะ เดี๋ยว จะส่งงานสักนิดนึง นะให้ดูกันผลงานวันนี้ อ่านี่ครับ ประมาณเกือบสองโลนะ โลกว่าๆนะครับ กับเหยื่อ
กินปล่อยกินปล่อยเลย หมาอย่างนี้ ลึกมาสิ
กับค่ายเหยื่อน้องใหม่นะครับมันทุกไม้สนใจติดต่อได้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อ่า เป็นกำลังใจด้วยการกด Subscribe ศักดา channel นะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ